สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับและเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามนี้ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเหมือนเดิมครับไปเริ่มที่เวลา2ทุ่มก่อนฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับฮัมมาบี้อันดับ10จะเปิดบ้านเจอกับคามาอันดับ6ฮัมมาบีมี19แต้มเกมล่าสุดบุกชนะซิริอุสมา2-1นะครับ3แนวรุกนำโดยมอนทาดอร์มาจีดนะครับวิกตอร์ยูคาโนวิชกองหน้าชาวมอนเตเนโกรนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นยูเซฟเอราบีกองหน้าตัวเก่งเจอกับคามา22แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านกับเอลฟ์บอกไปเละ0-4นะครับมีโบอาชามูลครับ เดนิสฮุมเมดกองหน้าตุรกีครับเล่นกับมิเลต้ารายโยวิชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมันฮัมมาบีเปิดบ้านชนะ 4-2 คามาเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองฮัมมาบีเป็นต่อนะครับคือจะว่าไปเนี่ยฤดูกาลนี้ฟอร์มภาพรวมถือว่าใกล้เคียงสูสีนะครับผมว่าฮัมมาบีไม่ได้เหนือกว่าคามาเลยครับฤดูกาลนี้ครับวัดใจทีมเยือนคามาครับมีโอกาสสูงจะบุกมาแบ่งแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลา 4 ทุ่มครึ่งครับไปดูมอลบี้อันดับ 8 จะเปิดบ้านเจอกับนอร์โคปิ้งอันดับ 7 ทั้ง 2 ทีมมี 19 คะแนนเท่ากันเป๊ะเลยนะครับมอลบี้เกมล่าสุดถือว่าฟอร์มดีมากนะครับบุกไปชนะเมาโมถึงถิ่น 2-1 ครับ3แนวรุกนำโดยวิกตอร์กุสตาฟสันดาวิดลอฟควิสกองหน้าเป็นแม็กเฟงเกอร์นะครับหัวหอกชาวเดนมาร์กครับในขณะที่นอร์โคปิ้งเนี่ยนัดที่แล้วเสียฟอร์มครับแพ้คาบ้านให้กับนอร์โคปิ้งไป 1-2 แถมคืนวันนี้เนี่ยประกันหลังตัวหลักมาโกลุนนะครับจะติดโทษแบนลงไม่ได้ครับคู่หน้าก็จะเป็นวิโต้มิสตราตี้จับคู่กับคริสโตเฟอร์นีแมนกองหน้าตัวเก่งนะครับฤดูกาลที่แล้วกินกันไม่ลงครับเสมอกันทั้ง2เกมคู่นี้ก่อนเกมเขามองมอลบี้เป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านครับเอาง่ายๆนอร์โคปิ้งอยู่ในช่วงที่ผลงานไม่ดีครับเอาง่ายๆไม่ชนะมา6เกมติดนะครับแล้วแพ้ไปถึง4เกมแถมคืนนี้ขาดกองหลังตัวหลักด้วยครับน่ากัดฟันวัดใจมอลบี้นะครับยังไงเล่นในบ้านนัดที่แล้วเพิ่งบุกชนะมอลโบเรียกความมั่นใจครับมีโอกาสสูงที่มอลบี้จะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูคู่นี้เชียร์มอลบี้นะครับ ปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืน 15 ไปที่ฟุตบอลลีกของนอร์เวย์ครับบรานอันดับ 4 จะเปิดบ้านเจอกับสตอมกอสเซตอันดับ 7 บราน 24 แต้มล่าสุดลงเล่นในเกมลีกบุกแพ้โมมา 0-2 นะครับแถมล่าสุดลงเล่นในบอลถ้วยก็บุกแพ้วาเลเรนก้ามา 2-3 ตัวหลักๆ3แนวรุกก็โอเล่บรอมเบิร์กเฟรดิกบอสติงกองหน้าเป็นทางด้านของบารักฟินนะครับเจอกับทางด้านของสตอมกอตเซต 20 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มช้าบอก 5-2 ครับมีทางด้านของออสตอสเตนวิดนะครับแนวรุกเป็นมาคุสเมนตจับคู่กับโจนาธานบูเรสกองหน้าตัวเก่งนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเป็นบอลบ้านใครบ้านมัน2 ปีก่อนนะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันบรานถล่ม 3-0 สตอมกอตเซตก็ชนะ 3-1 คู่นี้ก่อนเกม บรานเป็นต่อแน่แต่ว่าถ้าดูจากเงื่อนไขบรานต้องยิง 2 ถือว่าแพงมากๆครับอย่าลืมว่าบรานช่วงหลังเริ่มเป๋แล้วนะครับแพ้ 2 จาก 3 เกมในลีกแถมลงเล่นในบอลถ้วยมาพักน้อยกว่าด้วยนะครับการจะยิงสตอมก็อตเซต2ลูกยากมากครับวัดใจทีมเยือนสตอมก็อตเซตครับมีมุมเสมอได้เลยครับหรือแพ้เต็มที่ก็ประตูเดียวนะครับเชียร์ไปที่สตอมก็อตเซตครับสรุป 3 คู่ครับชอบไปที่คาม่ามอลบี้และสตอมก็อตเซตครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยไลน์แอดของเราพักยก77ตามลิงก์ด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ